อ่ะพี่ๆมากันอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนี่เลยนะครับหม้อกรองน้ำมันพร้อมตะแกรงพี่ๆสามสิบแปด บาทเท่านั้นถูกมากนะฮะขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรแบบนี้เลยขนาดใหญ่เลยใส่น้ำมันได้เยอะเลยนะครับผมนะฮะเออนี่เลยนะ จากราคาเต็มเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้นะ โปรโมชั่นเฉพาะในไลฟ์ของเราเท่านั้นแล้วพี่ๆเหลือเพียง สามสิบแปด บาทเท่านั้นนะฮะตัววัสดุที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวสแตนเลส สามศูนย์สี่ อย่างดีเลยพี่ๆโอ้โหนะฮะเป็นแบบ food grade เลยนะครับ แล้วก็พี่ๆก็จะได้ตัวนี่ไปฝาปิดมาด้วยนะ ได้ฝาปิดมาด้วยเนาะแบบว่าปิดกลิ่นพวกเอ่อกลิ่นน้ำมันหืนเนาะกลิ่นเหม็นหืนน้ำมันกลิ่นของที่เราใช้ทอดพวกเนี้ยนะครับพี่ๆเนาะโอ้ดีมากๆเลยนะครับสามสิบแปด บาทเท่านั้นพี่ๆนะฮะสินค้าโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะแม่ๆรีบกดชำระเงินกันได้เลยนะครับผมนี่เลย แล้วเขาก็จะมีหูจับมาให้ด้วยเนาะหูจับแบบอย่างดีเลยพี่ๆกันร้อนนะกันลวกมืออะไรแบบนี้เนาะเวลาเราใช้ของพวกนี้น้ำมันร้อนๆเทลงไปอะไรแบบนี้นะครับผมนะตะแกรงเนี่ยกรองหนึ่งชั้นแบบนี้นะพี่ๆเนาะแล้วก็คือแบบกรองละเอียดเลยพี่ๆนะนี่ซี่ถี่แบบนี้เลยนะฮะแยกพวกแบบว่าเศษแป้งนะพวกกากอาหารเศษอาหารต่างๆ ออกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะพี่ๆเนาะนะกลัวก้นเนี่ยพี่ๆนะก้นหม้อใน สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะฮะสูง สิบห้าจุดห้า เซนแม่ สามสิบแปด บาทรีบๆกันได้เลยนะหมดจากนี้นะหมดจาก flash sale ตัวนี้นะราคาจะดีดขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับผมนะฮะราคาดีๆแบบนี้นะโปรนี้เฉพาะในไลฟ์ของเราเท่านั้นนะพี่หมดแล้วหมดเลยสินค้าโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดพี่ๆรีบกดชำระสินค้ากันได้เลยนะครับผมโอ้โหนะให้เราใช้ชีวิตกันได้อย่างง่ายขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยหม้อกรองน้ำมันตัวนี้นะครับผมนะขนาดใหญ่เลยพี่ๆ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะ หนึ่งจุดสาม ลิตรก็คือใส่ได้เยอะเลยแม่ๆเนาะหรือใครจะ adapt ก็ได้นะเอ่อนอกจากจะกรองน้ำมันแล้วก็กรองพวกเศษอาหารนะต่างๆเนาะแยกกากใยแยกอะไรแบบเนี้ยนะครับพี่ๆเนาะเขามาพร้อมกับหูจับให้ด้วยนี่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเทพวกน้ำร้อนหรือว่าพวกน้ำมันร้อนๆลงไปเนี่ยก็คือไม่ลวกมืออาจับถนัดมือนั่นเองพี่ๆเนาะแล้วตะแกรงของเขาก็คือเป็นแบบซี่ถี่กรองได้แบบละเอียดเลยพี่ๆเนาะกรองดักพวกเศษอาหารต่างๆพวกกากแป้งกากอะไรต่างๆแยกกันออกได้อย่างดีเลยนะพี่ๆสามสิบแปด บาทเท่านั้นนะฮะสามสิบแปด บาทเท่านั้นมีใครได้ถูกกว่านี้ไหมพี่ๆพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับผมนะเรามีคูปองจัดส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยอ่าดีมากๆเลยกับหม้อกรองน้ำมันนะฮะสามสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเนาะใครที่แบบว่าเปิดร้านอาหารนะแม่ๆเนาะทำร้านอาหารที่แบบว่าพวกของทงของทอดทอดไก่ต่างๆนี่ก็จะรู้เลยว่าโอ้โหกากพวกกากแป้งเศษแป้งนี่เยอะมากๆเลยนะฮะใช้ชีวิตกันได้อย่างง่ายขึ้นนะสะดวกได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับพร้อมหม้อกรองน้ำมันพร้อมตะแกรงตัวนี้เลยสามสิบแปด บาทเท่านั้นพี่ๆรีบกดชำระกันได้เลยแม่แม่ตุนกันได้เลยนะเพราะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะโปรโมชั่นเฉพาะในไลฟ์ของเราเท่านั้นเลยพี่ๆนะอุ้ยของเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วพี่ๆนะฮะรีบกันได้เลยนะฮะนี่เลย flash sale หมดแล้วหมดเลยนะพี่ๆเนาะจำนวนจำกัดรีบตุนกันได้เลยนะครับอ่ากดชำระเงินได้เลยนะครับพี่ๆสามสิบแปด บาทเท่านั้นนะจ๊ะ